ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละเรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ Thai-Angler Over the Top ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์กลับมาทำหน้าที่แล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เหมือนเช่นเดิมทุกครั้ง เรามีหนังตกปลาดีๆ มาให้กับเพื่อนนักตกปลาได้ชมกันครับ ในตอนแรกของเรานี้นะครับ เป็นการชวนคุณไปนั่งจ้องทุ่น จะหลิวจะปิ๋วก็ชิวตลอดครับ ครับวันนี้ช่วงจ้องทุ่นชิวๆจะหลิวจะปิ๋ว ก็ต้องดูที่ทุ่นครับ ส่วนสำคัญอย่างมากๆอย่างหนึ่งของเกมจ้องทุ่นก็คือตัวทุ่นครับ วันนี้เราจะมาแนะนำให้คุณได้รู้จักกับทุ่นและองค์ประกอบของทุ่นครับ ทุ่นนะครับจะเป็นตัวสื่อสารระหว่าง เรากับเหยื่อ นะครับว่า ปลาเนี่ย เข้าถึงเหยื่อของเราหรือยัง สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องรู้จักองคาพยพของทุ่น ว่าทุ่นนี่มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าทุ่น บอกอะไรเราบ้างก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยเรื่องทุ่นกันครับ พูดถึงทุ่น เนี่ยนะครับ ทุ่นในแต่ละแบบแต่ละดอกเนี่ย ต่างก็มีบุคลิกในตัวของมันเอง นะครับมีลักษณะ การลอยมีแรงยกตัวการกินลม หรือว่าการกินน้ำ แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคืออยากให้เข้าใจไว้ก่อนว่า ทุ่น ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วย ของ3ส่วน ของทั้ง3ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็น ขาทุ่น ตัวทุ่น แล้วก็หางทุ่น ซึ่งของ3ส่วนนี้แหละที่จะเป็นตัวกำหนด บุคลิกลักษณะของตัวทุ่น นะครับ3ส่วนนี้ มันสร้างอะไรบ้าง3ส่วนนี้มันสร้างมาจากอะไรนะครับ ตัวหางทุ่นเรามาดูที่หางทุ่นก่อน หางทุ่นเนี่ยก็มีหลากหลายแบบนะครับมีทั้งแบบเป็นหางทุ่น ตันๆอย่างนี้ ตันแข็งนะครับ นะ หางทุ่น กลวงๆเบาๆนะครับ หางทุ่นอวบๆใหญ่ๆ นะครับซึ่งแต่ละแบบเหล่านี้เนี่ย มันก็มีลักษณะการใช้งานที่ต่างกัน อย่างกรณีที่หางทุ่นอวบๆใหญ่ๆ พอดีตรงนี้ไม่มีตัวอย่าง นะครับหางทุ่นอวบๆใหญ่ๆ มันช่วยในการมองเห็นครับ อย่างบางทีเนี่ยเราเหวี่ยงออกไปไกลๆโดยเฉพาะพวกเซียนสปิ๋วทั้งหลาย ก็จะสามารถเหวี่ยงเหยื่อออกไปได้ ส่งเหยื่อออกไปไกลๆเราจำเป็นจะต้องมองหางทุ่นได้ง่ายเห็นได้ชัดหางทุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่า มันจะทำให้เราสามารถเห็นตัวทุ่นได้ง่ายกว่าแต่ในทางเดียวกันหางทุ่นใหญ่ๆปัญหาหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการกินลมของหางทุ่น หางทุ่นที่ใหญ่นะครับมันจะกินลมมาก แล้วมันจะ บ่งบอก ลักษณะการกินของปลา ที่แตกต่างออกไป ดังนั้นถ้าอยู่ในระยะที่เรามองเห็นได้ ง่ายนะครับอยู่ในระยะที่เรามองเห็นได้ง่ายเนี่ย เราก็จะเลือกหางทุ่นที่เล็กลงและสังเกตได้ นะครับ ทีนี้ระหว่างหางกลวง กับหางตัน นะครับ มันก็มีผลอีกเหมือนกัน นะครับ หางกลวง นะครับ เมื่อทุ่นลอยอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ หางกลวงเนี่ยมันจะมีความเบากว่าทุ่นหางตัน นะครับ การเทการเอียงการตอกนะครับ หางกวงด้วยความเบามันก็จะบอกได้ชัดเจนกว่า นะครับอย่างหางตันเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักในตัวของมันเองต่างกันนิดเดียวต่างกันนิดเดียวบุคลิกของทุ่นก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับพอมันมีน้ำหนักเวลาหางทุ่นมันเท มันก็จะบอก ความไวของมันก็จะช้าลง อันนี้ก็คือในส่วนของที่เป็น หางทุ่น นะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือส่วนของตัวทุ่น ตัวทุ่นเนี่ยนะครับก็ทำจาก วัสดุที่หลากหลายเช่นเดียวกัน อย่างในตำราเมืองนอกเนี่ยอย่างที่ในญี่ปุ่น เขาก็จะบอกว่าตัวทุ่นเนี่ย ทำจาก ขนนกบ้างหางนกยูงนะครับขนของนกยูงบ้าง ดอกหญ้าบ้าง หรือว่าไม้เบลซ่าบ้าง นะครับ ซึ่ง เจ้าของพวกนี้นี่อย่างตัวนี้เป็นไม้เบลซ่านะครับอย่างอันนี้ก็เป็นหางนกยูง นะครับ อย่างอันนี้เป็นขนเม่น ซึ่งเจ้าแรงยกตัวของเจ้าสามอย่างเนี่ยนะครับ มันก็มีแรงยกตัวที่แตกต่างจากกัน นะครับ มี แรงยกตัวสูงนะครับ แรงยกตัวน้อยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการ ที่เรียกว่าความไวของทุ่นมันแตกต่าง ทุ่นบางตัวไวมากๆเร็วมากๆแค่ปลาเฉียดผ่านทุ่นก็ฟ้องแล้วว่าปลามันเฉียดผ่านเหยื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเลือก ทุ่นที่เหมาะสมกับสภาพในวันนั้นๆนะครับวัสดุของทุ่นดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านักตกปลาคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีทุ่นที่หลากหลายมากมีทุ่นเนื้อไม้มีทุ่นเนื้อ ขนเม่นมีทุ่นอย่างที่เป็น ขนนกนะครับเพื่อที่จะเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพในแต่ละวัน นะครับ ส่วนต่อไป ขาทุ่น นะครับขาทุ่นนี่ก็มีวัสดุที่ทำขาทุ่นเนี่ยแตกต่างออกไปครับ อย่างวัสดุรุ่นใหม่ๆพวกนี้เนี่ย ขาทุ่น ก็จะเป็น คาร์บอน นะครับ ขาทุ่นไฟเบอร์ นะครับหรือว่าแม้กระทั่งขาทุ่นไม้ไผ่ ก็สามารถใช้ได้ ซึ่งนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับว่าขาทุ่นแต่ละตัวเนี่ยมันจะส่งผลต่อ การสื่อสารของตัวทุ่นมาจนถึงผู้อ่านทุ่น นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไปกว่าวัสดุ นะครับไม่ว่าจะเป็นขาทุ่นตัวทุ่นหางทุ่น สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือมิติของทุ่น คำว่ามิติของทุ่นอย่างเช่น ความยาวหางทุ่นยาวเท่าไหร่ ความยาว body ยาวเท่าไหร่ ความโตของ body โตเท่าไหร่ นะครับ ความยาวขาเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะส่งผล สร้างความแตกต่างของการลอยของทุ่นเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งหนึ่งที่นักตกปลาควรจำเอาไว้ สำคัญมากๆ คือนักตกปลาเนี่ยจะต้องจำบุคลิกของทุ่นแต่ละดอกที่เรามี เขียนลงไปก็ได้ นะครับ อย่างเราจะเห็นทุ่นที่มาจากเมืองจีน ทุ่นที่มาจากญี่ปุ่น เขาก็จะมีเขียนเอาไว้ ที่ตัวดอกทุ่น เขียนว่าอะไร เขียนเพื่อให้จำได้ว่าไอ้ทุ่นตัวเนี้ยมันมีบุคลิกอย่างไร บางทีเนี่ยเซียนชิงหลิวนะครับ เซียนอ่านทุ่นของที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะตั้งชื่อเล่นให้ทุ่นแต่ละดอกเลยว่า ทุ่นตัวนี้ชื่อเป็นอย่างนี้เพื่อที่เขาจะได้จำได้ว่าทุ่นดอกนี้ของเขามีบุคลิกอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานทุ่นนะครับ ว่าถ้าเราจำบุคลิกของทุ่นได้ เราได้เปรียบอย่างไรบ้าง นี่แหละครับพอ ทุ่น เรารู้จักทุ่น ทุ่น ก็บอกเรื่องราวให้กับเรา นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้อง จำบุคลิกของทุ่นได้ว่า บุคลิกของทุ่นเราเนี่ยเป็นแบบไหน ลักษณะการลอยเป็นอย่างไร นะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุ่น ไวหรือไม่ไวอย่างไรเนี่ย นะครับ ต้องจำให้ได้ วัสดุที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมีส่วน กับการสื่อสารทั้งสิ้น ทุ่นบางตัว ใช้ไปสักพักก็จะอมน้ำ นะครับ ทุ่นบางตัว ก็ มีความคงที่ ทุ่นดีๆเนี่ยคือจะต้องมี อัตราการลอยที่คงที่นะครับ ไม่อมน้ำ นะครับ แล้วก็ไม่ ยังไงดี คือทุ่นที่ดีๆเนี่ยมันจะต้องมีความสม่ำเสมอครับ นะครับ อัตราลอยต้องสม่ำเสมอ นี่เรื่องสำคัญ ด้วยความที่ว่าเหยื่อเนี่ยมันนอนอยู่ที่ หน้าดินนะครับ บางทีมันกระแทก แล้วเหยื่อก็ฟุ้ง มันก็เลยเห็นเป็นการตอกเบาๆ แล้วทุ่นอย่างเป๋อย่างเงี้ยมันก็ได้สองอย่างด้วยลม ด้วยการโบกคีบรอบๆทุ่น ทุ่นก็คืออย่างที่บอกนะย้ำอีกครั้งนะครับทุ่นก็คือตัวสื่อสาร ระหว่างเรากับปลายสายที่เกิดขึ้น เห็นทุ่น ต้องสันนิษฐานได้ว่าปลายสายเกิดอะไรขึ้น เนี่ยแหละครับพอ ทุ่นมันบอก ปั๊บ การวัดก็เป็นผลครับ สื่อสารดี มีชัยครับ ปลาบ่อมดครับน้ำลึกแรงดี ตัวไม่ต้องใหญ่ แต่สนุกแน่ๆ ขอสวิงด้วยครับ นี่ไงเขาถึงบอกว่าพวกชิงหลิวย้ายบ้านพวกสปิวขี้เกียจ <laughs> ชิงหลิวมีครบทุกอย่าง สปิวไม่ค่อยมีอะไรครับ น้ำลึกแรงดีหน้าบ้านยังสู้เลย เดี๋ยวผมชงเองกินเองได้ขอบคุณมาก นี่แหละครับ จดจำบุคลิกของทุ่นคุณให้ได้นะครับ แล้วคุณจะได้ประโยชน์จากทุ่นของคุณอย่างมากที่สุดครับ เรียบร้อย